สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายไทยแนวเล่านำครับผม คลิปนี้เราจะมานำเสนอ นึ่งไข่หมึกนึ่งมะนาวครับผมมาเบิ่งส่วนประกอบกันเลยครับ ส่วนประกอบก็สิมี เทียมไทยเทียมจีนพริกขี้หนูสวน พริกขี้หนูแดงครับผม ลากผักชี มะนาวครับผมนำ้ปลาครับ ชูรส ครับผมเอาไปทำกันเลยครับพี่น้อง ต่อมาครับ ห้ามบสับครับ ห้ามจะตำมาผม มาตำ
กระเทียมใหญ่มันตัวใหญ่
มาตำเอาครับ ตำรวมกันไปเลย เราก็จะมาหั่น ลากผักชีครับผม หั่นหยาบๆนิดนึงครับ ลากผักชีครับพี่น้อง ใส่ลงไปตำ
เขาไม่กิน
ตำเอาได้ครับ บริษัทรุ่น ต่อมาครับ ชูรส ครับผม รสดี โอ้ย เซ่บถูก นำ้ตาลทรายครับผมโอเค แล้วก็ น้ำมะนาวหนึ่ง สองครับผม นำ้ปลาครับผมหนึ่ง เอารสจัดๆช้อนครึ่งครับผม โคเล่โคเล่ต่อ น้ำซุปครับผม ใส่ลงไปก่อนนิดนึง
ที่คอลูกเขานั่นแหละ
นี่ โอเคครับผม ต่อมาครับ กะหล่ำปีครับผม
พี่ขวัญก็ลืม
กะหล่ำปีเราจะทำแบบนี้ กะหล่ำปี
มีในร่วงเอาเรา
ทำแบบนี้ครับผม
ตีทองร่วงมีหัวตีน
ไปกินจริงๆยังมัน
นี่ กะหล่ำปีครับผม
ข้างนอกแตกก็ได้ได้ไหม
ฮะ
ถ้าข้างนอกได้ แตกก็ได้ได้ไหม ถ้าจะอุ้มไปให้ข้างนอกกิน
ฮะ
โอ้ยแหละ
เราดีใจเรานึกว่าทำเก็บให้เรา
ไป นี่ครับกะหล่ำปี อันที่เหลือๆนี่ครับ ใส่เลยมาเลยเลย ไข่หมึกครับพี่น้อง ไข่หมึกแล้วก็เนี่ย เอาลงเลยครับว้าย ว้าย ว้าย ไข่หมึกแล้วก็ แข้วหมึก หรือว่าฟันหมึกนั่นแหละ โอเคครับ ต่อมาครับผม น้ำ เทราดลงไปเลยครับผม ชิโบเข้มบอ หมึกนึ่งมะนาว ต่อมาครับ ต่อมาต่อมา ต่อมาต่อมาต่อมา เอาตัวปลาวางลงเลยครับผม โอเคครับ เอาตัวปลาวางลงนิดนึงแล้วก็เติมน้ำซุปนิดนึงครับผม โอเคครับเราจะนึ่งประมาณสัก 3-5 นาทีครับผม ปิดฝาได้ครับพี่น้อง ไข่หมึกนึ่ง
อาจารย์มาใส่หัวกิ้งใส่อยากมาหัวกิ้ง
ได้บ่กิน
นี่นะหัวกิ้ง
เพื่อบ่กิน
หัวกิ้ง
เบิกชีพมันก่อนครับ
หัวกุ้ง
เพื่อบ่กิน
นี่เองนะ
แล้วเลยครับพี่น้อง ว้าว ได้เลยครับ
ฮัลโหล แม่
นี่
ฮัลโหลเจ๊เจ๊
โรยหน้า
ไปก่อนที่แม่ เปิดเปิดได้สีเขียวจะกดสีเขียวติ
แล้วแหละครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับ พ้อกันดีคลิปหน้า สวัสดีครับผม
มาเลิกกินข้าวเที่ยงเด้อ เรากินปลากระพงเนี่ยเออเรากินอะไรเนี่ย
มาชิมเบิ่งแม่แหละ